สวัสดีครับผม ปุ่นอ่ะ จอดตินรับจ้างล่างรถให้หน้าพาพี่น้องค่ะ ปุ่นล่างฮอดหนทาง ตายแล้วรถหน้าพาบ้านนี่ เจ้าของรถบ่มีเวลาล่างรถหลายคันหลาย
Nej, den bliver da pænere.
<laughs> อาฟ้าเอ้ยว่าไงว่ารถงามแล้วว่าสนะเบิ่งคนล่างบานนี่
อะไรครับ
อันเดียวขอบคุณครับ
สี่
งาฟีนพะนะโอ้ยงามแล้วว่าสั่นเพิ่นว่า
เอ่อ สองนั่นน่ะ
ปุ่นอ่ะอุ้ยเก่งหลาย อีพอค่อย ล้างดีๆลูกจังได้กินเค้ก เออ ทางปุดปุดเข้าบ้านนี่ อันนี้โอเค
เนี่ย
เนาะยังบ่แล้วแม่นบ่ เออโอเคเอาล่างไปคันอาทิตย์คันบ่แล้วก็เด้อ
วัน Det er se.
Yeah. Are they okay? จ้ะ
No, no, se, det er se.
เนาะ น้อยนายยังบ่แล้วโอเค
No, no.
แต่นี่โนโนนี่โนโนสิสิฮะ
Justin.
คิกโปฟ้าฮะ
Her. Kan du godt her?
<laughs> บุย บ่อย่ามาสั่งมาสั่นว่าบานนี่อุยตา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 ย
Skal være med.
ขอโทษขอโทษว่าซะเฮ็ดไม่หลุดมือ รับสภาพบ่เด้ออาไผจักสิล้างให้เกลี้ยงหรือสิจักสิบูบละรถเจ้า
Og læg det ud på YouTube, så.
<laughs> Kom her, skat. มาล่างนี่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  จ้าสิสิจ้านี่นอนเหรอ จ้าจ้าที่บิสกิตฮะสิสิฮะสิฮะ เออฮะมีฮอตคิกกะโปฮะมาล่าง ครับ อ่ะจุ่มน้ำจุ่มน้ำแล้วมาล่างไหม ไปไว้เข้า ครับฮะ นี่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 นั่นนั่น โอ้ย
Dutte.
โอ้เก่งหลายพอนะ ตึกตีว่าสั้นว่าว่าให้เจ้าของก็เป็น ย่องเจ้าของผู้เดียวอุ้ยตายแล้ว สมาดังคักแต่บัด คำห้าสกัดคำห้า อันนะถูออกตึกตีสกัด ออกไป เอาเอา เอาท่าใดเนาะบ้านนี้จังเสียวลงได้ รับจ้างกินเค้กดินี่พี่น้อง <laughs> พ่วนโอ้ยคักหลาย อาทิตย์ปากเวอร์ กอด ดึกตีเด่นไวสกัดเด่นไว
Det der.
เด่นไวห้าห้า คำห้าเด่นไว จัสตินคำเด่นไว
Og
คำจ้ะ อ้าว โอ้ยมันไม่ได้ล่างฮอดรถดิมันล่างฮอดแม่พุทธิบาทนี่ องเพอ นาย กอด ดึกตีเด่นไว กอด ดึกตีสแกต